ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทั้งที่แสงจากดวงอาทิตย์ก็เป็นสีขาวนี่นา คำถามนี้ฟังดูธรรมดา แต่พอได้ฟังคำตอบแล้วรับรองเลยว่า คุณจะไม่มองท้องฟ้าแบบเดิมอีกต่อไป ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า แสงสีขาวจริงๆ แล้วไม่ได้มีแค่สีเดียว มันเป็นการรวมกันของหลายสีที่เรียงตัวกันอยู่ในสายรุ้ง ตั้งแต่สีแดงไล่ไปจนถึงสีม่วง ซึ่งแต่ละสีเหล่านี้มีคุณสมบัติเฉพาะตัวของตัวเอง และที่สำคัญคือความยาวคลื่นไม่เท่ากัน แสงสีแดงจะมีความยาวคลื่นยาวที่สุด ส่วนแสงสีม่วงจะมีคลื่นสั้นที่สุด ส่วนสีฟ้าอยู่ตรงกลางค่อนไปทางคลื่นสั้น เมื่อแสงสีขาวจากดวงอาทิตย์เดินทางเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลก มันต้องเจอกับโมเลกุลของอากาศ เช่น ไนโตรเจน ออกซิเจน รวมถึงฝุ่นละอองเล็กๆ ที่ลอยอยู่ทั่วไปหมด และอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การกระเจิงของแสง หรือที่เรียกว่า Rayleigh scattering กระบวนการนี้คือ การที่แสงชนเข้ากับอนุภาคเล็กๆ แล้วกระเด็นออกไปในทิศทางต่างๆ โดยเฉพาะแสงที่มีความยาวคลื่นสั้น อย่างแสงสีฟ้าและม่วง จะกระเจิงได้ง่ายกว่าแสงสีแดงหรือเหลือง เพราะคลื่นมันสั้นกว่า พูดง่ายๆก็คือ เมื่อแสงเดินทางเข้ามาในอากาศ แสงสีฟ้ากับม่วงจะกระจายตัวฟุ้งไปทั่วท้องฟ้า ในขณะที่แสงสีแดงกับสีอื่นๆ แทบไม่ค่อยกระเจิงเท่าไหร่ และทำไมเราถึงเห็นฟ้ามีแค่สีฟ้า ไม่ใช่สีม่วงล่ะ ก็เพราะว่าตาของมนุษย์ไวต่อแสงสีฟ้ามากกว่าสีม่วงครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แสงสีม่วงบางส่วนยังถูกดูดซับไว้โดยชั้นโอโซนทำให้สุดท้ายแล้ว แสงที่กระจายตัวเต็มฟ้าและเข้าตาเรามากที่สุด ก็คือแสงสีฟ้า นั่นแหละครับคำตอบว่าทำไมฟ้าถึงเป็นสีฟ้า มันไม่ใช่เพราะท้องฟ้ามีสี ไม่ใช่เพราะแสงเปลี่ยนสี แต่มันเป็นผลจากแสงสีขาว ถูกกรอง ถูกกระเจิง โดยโมเลกุลอากาศ จนทำให้ฟ้าดูเป็นสีฟ้าในสายตาเรา และเมื่อดวงอาทิตย์ต่ำลงในตอนเย็น แสงต้องเดินทางผ่านอากาศมากขึ้น แสงสีฟ้าถูกกระเจิงจนกระจายไปหมด เหลือแต่แสงสีแดงกับส้มที่มีความยาวคลื่นมากกว่าทำให้เราเห็นฟ้ายามเย็นกลายเป็นสีอม สีแดงและม่วงอ่อนๆ อย่างที่เคยเห็นกัน ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้เกิดจากธรรมชาติที่ช่างออกแบบได้ซับซ้อนและงดงามเหลือเกิน คราวหน้า ถ้าคุณเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง อย่าลืมว่าทุกระลอกแสงที่วิ่งเข้าตาเรา ได้ผ่านการเดินทางที่เต็มไปด้วยฟิสิกส์ละเอียดลึกซึ้งมากกว่าที่คิด ท้องฟ้าอาจดูฟ้า แต่ความรู้ที่ซ่อนอยู่กลับลึกเกินคาดเลยจริง ๆ ครับ